ให้คำตอบเลยอ่ะเรียบร้อยแล้วมาช่างอิสระให้พระเอกขอยบัตรเตามาที่นี่
อืม
มี
บัตร
รักไว้ที่ใจคอยมักตอนจบ
ตอนไหน
ตอนนี้พอ
ตอนนอนเลียแพ้ใจ
ธรรมดา
นี่รักเนาะฟังได้ก่อนละมันมันพอจิตใจ
แทบช็อกเลยล่ะแทบช็อกเลยล่ะ
นอนเรื่อยๆๆๆนะ
นี่ คนที่มีความสามารถนี่
เออ
ลิ้นดีก็พออยู่
ครับพี่น้องครับนี่คือวัสดุของมาครับพี่น้องครับนะบัตรผ่านประตูสองร้อยบาท
ครับผม
นะครับพี่น้องรับประกันความมันโดยป๋าช่วยผาม่วน
ครับแล้วแต่เพลงถนัดเราเนี่ยอันนี้หมอลำนี่เป็นเพลงสำรองกันซื้อเด้
ไหน
เพลงนี้เพื่อชีวิตได้นี่
ครับ
ที่
เออ
เพลงใดเหรอ
นี่เพลงอย่างก่อนเพลงเพื่อชีวิตเรา
รัวทะเลครับ
เออ
อะไรนะรั่วทะเล
เกียรติ
รั่วทะเล
ครับ
ที่บริเวณนั่งทั้งในฟังเอาที่แม่บอก
รั่วทะเล
รัวทะเล
ครับ มันเป็นอย่างขึ้นรั่ว
เชิญเป็นช่วงรายการแมวนาพาเพลินครับเอ้าอุ้งอิง
ออกแล้ว
โอ้ยหนอ
โอ้ยเนาะ
จะพูดได้ผ้าว่าดอกที่แรกจะเป็นว่ายัง
นี่เลย ผู้ว่ามา
ฝากเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ
ครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
เออ
นะครับพี่น้องครับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับพี่เปิ้ล ดูแลเบื้องแย่งสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดมานะครับตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะฮะให้พี่น้องได้ เขาเอ่นว่าอีกอย่างละให้พี่น้องได้เบิ้งแหละพี่น้องตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับพี่น้องครับนะฮะ
มีการถ่ายถ่ายทุกมือนะครับเพื่อเร่งที่จะ
ถ่ายทุกวัน ใช่
ให้เสร็จทันในไม่ไม่น่าจะเกินกลางปี
ครับ
เออ เอาไม่ยังขับมาบาทเดียวมาพอรอเขาขับบาทเดียว
มันเป็นยังไงพ่อ
ฮะพอดิ
พ่อนี่เนี่ย
โอ้ย ขัน
เราเราพูดหน่อยซื้อ ให้โยมว่าตัวหน่อย
กินเขาไปแล้วกันใหญ่มันเป็นบางอย่างมึงยืนขึ้นแล้วมึงนั่งลงไหน
กินอะไรพอ อย่าว่าลูก
ยืนแล้วทีเนี่ย
กินแล้ว อย่าว่าลูกอย่าว่าลูก พ่อเจ้าเว่าหนึ่งมันถึงสองอยู่นี่
โมโมไม่เอาลูก
มา
แต่ว่าเนี้ย ตัวใหญ่กว่า พอนิกรเนี่ย
ครับ
เออ
โอ้มื่อนี้เพิ่น
แต่ว่าส่วนสูงของพ่อใดชื่อเลยนี่
มื่อนี้เพิ่นสิเล่นเพลงใหม่
นะ
มื่อนี้เพิ่นสิเสกเพลงใหม่
เออ
เอาเสียงปรบมือดังๆให้กับพ่อหลอดหน่อยครับ
โอ้
โอ้ถ้าถ้าให้เปิดตัวซื้อเนี่ย
ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวพยุทธ
ฮะ
คือแต่งตัวผิดปกติ
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยคือว่าได้แจ้งแบบนี้
เออ ว่าใจหอดวิกเว้ย มันบ่แม่นเลยพี่หรอก
มือว่านนี่วันเด็ก
เอาว่าเด็ก
เออก็เลยแต่งตัวให้มันเด็กลง
<laughs> วันนี้ โอ้ยเนาะ
ผู้ลังคนมาถามเสือมีเสือขายบ่พะนะ
เออ
ก็เลยว่า
เอาวันนี้เอามาไหมลงวันนี้เอามาไหม
มีไหม
น้องมีหลอด
เอามาอยู่ค่ะ แต่ว่าคือมันยังเหลือไซส์ใหญ่เป็นของ
ไม่เก็บนะสกปรกไม่เอา
ว่าเป็นอย่างแต่เพื่อนจะไปมัดยางยุ่งเอาวะ
ว่าดีเนาะ
โอ้ไปเนาะ
คอกลมคอกลม
ฮะ
อ่า
มี
คอกลมบี
คอกลมมี คอกลม
นะครับข้อข้อแบบนี้เหมือน
พี่พอ
ฮะ
มาผัดใหญ่แต่ โอ
โอ้
เอาเด้อผู้ใดฮ้อนบัด
้
โอ้ย
พระเจ้า
ขอบคุณครับ
มานี่
พระเจ้าฟังว่าลบลบหาถึงเจ็ดองศา
ใหญ่พวก
มันก็แย่โหดแย่โพ
อ่ะไปเตามาละมาเรา
ไป
พาพี่น้องคนเสือโจนี่เริ่มตั้งแต่นี้ไป
อันนี้มันพัดเป่าล่างเกิด
สิบ่ได้โซ่ยังกันหลายได้อมื้อนี้
พัดเป่าล่าง
โอ้ พอพอหลอดจอรถพัดไอ้เงี้ย
ฟ้าแต่มาบอกน้องให้หยุดหากอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเจ็บบ่ลงสเปคน้องฮักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตัดใจปลงแม้มีคนอยู่ในใจ เป็นเพียงน้องฮักที่ได้หัวใจที่นางเธอชอบที่ทอดตลอดแต่ฮักเขาเป็นไป บ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายต้องขอโทษให้หลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา หากอายหลายอยู่แต่ว่าหนูบ่มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หากอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาที่เวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันยากเกินไป ก็ยังไม่มีโอกาสคุณละเด้อแต่มาพบกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้องฝืนชาตินี้เอายืนกินคนละหมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเด้ ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูบ่มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเอาเจอกันช้าเกินไป จังไม่มีโอกาสคุณละเด้ จะมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้จังใดอายก็ต้องยืนชาตินี้เฮายืนที่คนละหมองบ่โดดน้องทีมเขาบ่ได้แต่ฮักอายหลายก็พอสู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ โอเคค่ะ
มาตรฐาน
<laughs> โอเคก็คือ โอ้ ได้พัดแบบไงหนึ่งบัดเนี่ย
มา
เออ
แล้วกุ้มปีเลยปีนี้
วันนี้เขาก็ไปฉลองพัดตัวไป
เอาเมื่อกี้น้องเบิร์ดไปไหนเมื่อกี้
ไหวว่าเป็นเจ้าอาวาสที่เป็นฉลองพัดกันไหน
เอามาลงมา
คนละฉลอง
เดี๋ยวน้องน้องน้องจะ check sound เพลงนี้
ใครครับ
อะไรนะ
มาลูกไส้คอยที่ check sound
เพลงอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ เอารายงานตัวหน่อยไหมนี่ซื้อมาจากไหนล่ะ พี่น้องจะได้รู้จัก
อ่าสวัสดีครับผม
เอาของนโมเอาของน้องแม่
จำได้แล้วว่าผู้ใด
ผู้ใด
แล้วเว้ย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 พระโอ
คือบอลนั่นนี่พ่อ
เอาเรื่องเกี่ยวดราม่าเนี่ย
ครับผมได้ตั้งข้ามอีกแล้วพ่อ
รายงานตัวให้พี่น้องฟังสาวผู้ใด
สอบสอบสามเดือนผมได้เนี่ย
เนี่ย
อันหัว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 เนี่ย
ครับเนี่ย
สอบเมียครับเดียวนี่แหละ สอบสามเมียสอบสามเดือนเนี่ย
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เทพสถานหัวหัวเอ้ย